อืมก็ยินดีต้อนรับสู่ชาอุ่นๆนะคะอันนี้ก็มาต่อเมื่อวานเลยที่บ้านอยู่ สิบเจ็ดนาฬิกานี้เนาะก็มาต่อเลยเนาะมา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ บ้านยู ฮึตาบ้า มีคนโทรมายิบบู้ ฮัลโหล ยูชินเองนะตอนนี้อยู่หน้าบ้านอยู่นะ ฮะ ยูรีบลงมาจากห้องที่จะมาล็อกประตูแต่ช้าไปชินเปิดประตูเรียบร้อย ไงยายป้อง จะมาเพื่อ อ่ะฉันให้ ชินยื่นตุ๊กตาตัวเล็กๆประหลาดประหลาด ก็งานถนัดของชินคือทำสิ่งประดิษฐ์แปลกๆก็ได้แล้วรีบๆไป จ้าไปละฝันดี เออ ทิ้งคำชินก็เดินจากไป ฮะ ยูปิดประตูและเดินขึ้นห้องก่อนจะเอาตุ๊กตาไปจัดไว้ในชั้นวางที่มีตุ๊กตาแบบเดียวที่ประหลาดเรียงแถวเป็นสิบอาศัยความรักนี่นาในน่ะชิน ต่อไปที่บ้านชิน ไงหายไหม หายดีเย็นนั่นใจอ่อนจะตายใช่ตีอยู่อะแข็งนอกอ่อนใน <laughs> ยังไม่สอบเหรอใช่เขาสอบเป็นรายบุคคลนะเดี๋ยวก็ถึงตานามิละ นามิตาหนูแล้วจ้า ค่ะบายนะชินฝันดีครับแฟนค่ะบาย ตืดเสียงตัดสายจากนามิ สู้ๆนะนามิ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปในงานแข่งฟุตบอลระดับในโรงเรียน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่งานแข่งฟุตบอลระดับโรงเรียนซึ่งหลังจากคัดเลือกจากประธานหน่วยทีมที่แต่งตั้งให้แล้วจะมีทีมที่เหลือสองทีมนั่นก็คือจระเข้คาบก็ไม่ตายทีมจระเข้คาบก็ไม่ตายไงจ้าสุดสาวจุ๊บจุ๊บ และทีมที่สองคนโหดวิ่งไล่เสือ ทีมชินมาแล้ว จ้าไอ้ตาชินมันเก่งจะตายเดี๋ยวก็ชนะ อืมเราจะไปเชียร์ใกล้ขอบสนามกันนะ ในขณะทุกคนก็นั่งอยู่อย่างจดใจจดใจจ่อจนใกล้ถึงหมดครึ่งแรกชินก็รับบอลจากซาโตะและกำลังกำลังจะเตะลูกบอลแผลที่เข่าก็พลิกซะงั้นมีแต่ยูที่รู้พอชินล้มยูก็รู้ได้ทันทีว่าชินเจ็บแผลเลยรีบตะโกนให้กรรมการเป่านกหวีดปี๊ดเสียงนกหวีดดังขึ้นชินชินไปห้องพยาบาลเถอะเดี๋ยวไปส่ง ไปด้วยนะอืม น้องพยาบาล ก็ไปซ่าแต่ก็โดนจนได้นะแผลช้ำเลยก็ใครจะไปคิดตอนที่จะเตะมันจะพลิกอะ นี่มันอะไรกันทำไมมีแต่ยูที่รู้ว่าชินมีแผลทำไมนามิไม่รู้ ก็ก็ชินกลัวนามิ รู้แล้วจะเป็นห่วงชินเลยขอยูช่วยปิดไว้น่ะ ใช่ใช่ชินเขากลัวเธอเป็นห่วงน่ะ อยู่ได้แล้วอยู่ทำตัวเหมือนนามิเป็นส่วนเกินสิฉันต่างหากที่เป็นส่วนเกิน สิ้นคำที่ยูตะ อ๋อ สิ้นคำยูตะโกนแทรกและยูก็รีบออกไป อะไรน่ะ เย็นนี้เราเลื่อนกันอีกนะ นามิจะไปขอโทษยูที่พูดแบบนั้นทั้งที่ พอเถอะไม่เป็นไรไปง้อก็ไปเถอะ ขอโทษนะ อืม และงานฟุตบอลก็เสร็จไปในเย็นนั้น ซึ่งทีมที่ชนะคือจระเข้คาบก็ไม่ตาย สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีณบ้านยู ติ๊กตอก เสียงกริ่งดัง ยูเพื่อนมาหานะ ค่ะ ตาชินหรือเปล่านะ แกรก ยู ติวด้วยกันนะ จ้ะ พอนามิได้นั่งโต๊ะแทนที่จะจัดหนังสือลงโต๊ะ นามิก็พูดขึ้นทันทีว่า ยูขอโทษนะ ฉันอาจเป็นแฟนที่แย่สำหรับชิน แต่ฉันจะไม่เป็นเพื่อนที่แย่สำหรับเธอนะ อืม เดี๋ยวไปเอาน้ำส้มมาให้กินนะ จ้า รอนะ เขียนไฮไลท์รออยู่ดีกว่า พูดจบนามิก็จัดหนังสือลงโต๊ะ และเตรียมปากกาไฮไลท์ แต่มันกลับลื่นลงไปใต้เตียงอยู่ นามินะ นามิซุ่มซ่ามจัง และทันทีที่นามิก้มหัวลงที่จะเก็บปากกาและได้พบกับหนังสือซ้อนสองรูป รูปหน้าเป็นรูปรวมของพวกเธอและรูปสองเป็นรูปภาพของชิน <laughs> มาแล้วจ้า นามิตกใจรีบปากกาออกมาอย่างรวดเร็ว และผลักหนังสือไปไกลๆ น่าเครียดจังสอบข้อสอบยากเหรอ จะยากจ้ะ คนสมองอย่างฉันคงไม่ผ่านแน่ งั้นก็ชิน งั้นชินก็ยิ่ง ก็คงยิ่งอ่ะ <laughs> พูดจบยูก็วางน้ำส้มลงไว้ข้างๆ ที่พวกเธอนั่งอยู่และนามิก็ติวจนจบ บายจ้า อืม นามิเดินออกจากบ้าน ออกจากบ้านอย่างทุลักทุเลออกจากห้องยูจนแทบ ลับสายตายู จริงสิลืมเผารูปชินที่อยู่ในไดอารี่เลย ยูเดินไปที่เตียงและก้มหยิบไดอารี่และดึงเอารูปชินออกมาแล้วพูดว่า บายตาบืด ฉันจะชนะงานแข่งนี้ ฉันหนีไปจากนายแล้วจะลืมนายให้ได้ชิน ตัดไปที่ณบ้านนามิ ไม่จริงไม่จริง ยูชอบชินนะ ฉันแย่งชินมาจากยูเหรอ ไม่ไม่ไม่ วันต่อมา ไม่นะ เมื่อวันฟุตบอลวันนี้ก็น่าจะหยุดเลยนะ ใช่ใช่ นามิไปเหอะ ชินมีอะไรให้ดูด้วย จุดจุดจุดชินจับมือนามิไว้และก็ตกตกใจเมื่อนามิสะบัดมือชินออกไปและเดินจากไป จุดจุดจุด ไงชิน ชินไม่ตอบและหันหลังกลับห้องไป นายจะไม่เชียร์ฉันเลยเหรอ พรุ่งนี้ฉันแข่งแล้วนะ น้ำตาของยูค่อยๆไหลโดยไม่เกรงกลัวผู้คนและไม่ถึงสองนาทีค่อยๆเช็ดน้ำตาก่อนที่จะเดินเข้าห้องไป ในเวลาเลิกเรียน นามิ นามิ เย็นนี้ฉันไม่ให้เลื่อนอีกแล้วนะ ชิ เราเลิกกันเถอะ เอ๊ะ คบกับชินแล้วมันทำให้ผลการเรียนคลาสเราตก มันเสียสมาธิทั้งนั้น เราอย่าอยู่ด้วยกันเลย สิ้นเสียงนามิก็เดินไปที่รถที่นามิเคยนั่งเป็นประจำ อึ ทนนะ ลุงไม่รู้ว่าหลานจะเจออะไรแต่สู้ๆนะ ค่ะ จุดจุด ฟังนามิ หนูทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมคะ ใช่ลุงเชื่อการตัดสินใจของหลาน ค่ะ หนูจะตัดใจ หลังจากถูกนามิบอกเลิก นามิก็ไม่ยอมเจอชินอีกเลย และยิ่งนานไปชินก็อาการทรุดลงเรื่อยๆ จนชินที่สดใสร่าเริงแทบไม่มีตัวตน และเช่นเคยยูชนะการประกวดเสียงดนตรีบรรเลงโดยไวโอลิน และอาจบิดเบือนตรงจากเพลงที่ควรแสดงถึงความรักที่อบอุ่นกลับเป็นกับเป็นจุดเด่นที่กรรมการสนใจ เพราะความรักไม่ได้มีแต่ความสุข ความรักมีความทุกข์ ซึ่งรักมากทุกข์มากรักน้อยเจ็บน้อย และก่อนที่ยูจะออกเดินทางไปอเมริกายูก็วางแผนที่ทำให้ชินง้อนามิ โดยเธอได้ไปบอกนามิเรื่องความในใจของเธอ นามิ ฉันพอได้ว่าเธอรู้ว่าฉันชอบชิน และไม่ต้องห่วงเธอไม่ได้แย่ง เธอไม่ได้แย่ในฐานะเพื่อน ผิดที่ฉันไม่บอกเขาก่อน และการที่เธอทรมานตัวเองเพราะฉัน มันไม่ได้ทำให้ฉันดีขึ้นหรอก ฉันยิ่งเจ็บมากกว่าเดิมซะอีก เธอจงเลือกเขาเพราะว่าเธอรักเขา เพราะเขารักเธอจริง ไปหาเขาซะนะ ตามแผนนี้นะ อืม ตามไปทางชิน ชินชินชิน นามิเดินลักพาตัว ฮะ เอ้า ชินที่วิ่งตามซาโตะยังไม่สงสัยเพราะความรีบร้อน ณ โกดังรัก นายโดนหลอกเจ้าโง่ เบื้องหลังเบียงหลังออกมาพบนามิอยู่ ซาโตะเบียงหลังออกมาพบนามิอยู่เนาะ <laughs> นามิ เราคืนดีกันนะ แน่นอน ชินวิ่งอย่างดีใจไปก่อนนามิ รักนายมากนะ ชิน เหมือนกัน แต่ยูมีไหนหรอ จริงสิ ยูวางแผนจะบอกให้ซาโตะไปพาชินมา และเมื่อกี้ตอนชินวิ่งมาเธอยังอยู่นี่ ไปไหนนะยายปื้ออะจดหมายนี้อาจตอบความสงสัยนี้ได้ ยูฝาก ยูสั่งฝากไว้ ข้อความ เมื่อพวกเธอได้อ่านจดหมาย ฉันคงอยู่ที่สนามบิน พวกเธอเมา แต่เศร้าจนลืมไปว่าหลังวันนั้นฉันได้ประกวดและก็ชนะ ไปต่ออเมริกา และขอโทษที่ไม่ได้บอก ชิน ฉันมีเรื่องจะบอกนายนะ ฉันควรบอกนานแล้ว แต่ก็ไม่กล้าวันนี้ฉันจะบอกนะว่าฉันชอบนาย และนี่คือสิ่งที่ฉันเลือก เลือกที่จะถอยห่าง ไม่ทำให้พวกเธอเลิกกันอีก เลือกที่จะสูญหายไปจากพวกเธอตลอดไป ยู ขอให้โชคดีนะ ยู จบ เมื่อเราต้องเลือก ข้อความจากคนเขียน เขาเอง <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งเราไปไหนเราว่าหน้า เรารู้ว่าหน้าเรารู้ว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย เราไปไหน อย่าเพิ่งทิ้งเราไปไหน แล้วว่าหน้าเรารู้ว่า <laughs> อะไรเนี่ย จะแต่งต่อยังไง เราจะแต่งภาคของแยกของยูนะ เผื่อคนที่อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ขอเวลาคิดนะ และก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วย อาจจะผิดเยอะแต่ก็ทำให้ดีที่สุด และใครชอบช่วงไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะ ปรากฏว่าไม่มีใครคอมเมนต์เลย <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องเมื่อเราคนใดคนหนึ่งจะต้องเลือก และคนที่เลือกก็คือยู ยูเลือกที่จะหนีไป อ่า อ่า สนุกไหมเอ่ย เรื่องของกันกุง วันหน้าฉันจะมาอ่านเรื่องนี้ทุกคนฟัง นี่นี่ เรื่องลุงอรุณ แล้วก็จะตามไปด้วยเจ็บที่รัก ลุงอรุณนี่ จุจุนะจ๊ะ เจ็บที่รักก็เหมือนกัน วันนี้ก็ขอตัวไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ